สวัสดีค่ะ วันนี้สาวย่าจะพามากินแกงหน่อไม้ใส่ชะอม แล้วก็ใส่ปลาหมึกด้วยนะคะ เอ่อ ข้าวเหนียวค่ะ ไม่ต้องมองไอ้นี่มันนะคะ เพราะว่าผ่านการใช้งานมา มาค่ะ มาแซ่บๆด้วยกัน ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ติดตามทุกๆคนค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวกับสาวย่า สีแดงๆนี่ใส่น้ำแดงลงไปค่ะ ไม่ได้ใส่ลงไปเยอะ ข้าวก็จะติดมือหน่อยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ การ์ดอย่าตกมาค่ะ โอ้ข้าวก็ร้อน ไอ้นี่ก็ร้อน เอาละเฮ้ย บ่มีผักกินกับเนาะ กินกับแกงหน่อไม้ต้องกินกับอะไรวะ ผักพายบ่ ก้านจองบ่ อะไรอีก ผักขะย่าบ่ ผักหนามฮะน่ะ หรืออะไร บ่มีผักกินกระแซบคือเก้ามา อันนี้ไม่ใช่ข้าวอย่างนี้นะคะ เป็นข้าวที่เราแช่แล้วเราตำใส่ บ้านเขาฮ้องบอกข้าวเบื่อนะ เจ้าย่าชอบข้นๆนะคะ คุณตาได้เข้ากล้องด้วยป่ะ อีกนิดนึง โอเค นะคะ ใช้มือนะคะ ใช้มือค่ะ อื้อหือ ความตุ่ยๆเลยเหรอวะ อืม มันร้อนไหลก็กินยากแล้วเนาะ ดูค่ะ ขออนุญาตนะคะ ใช้มือ บางคนก็สิว้ายน่าเกลียดคนน่ะ อาจจะน่าเกลียดแต่สาวย่ากินคนเดียวเนาะก็เห็นอยู่ว่าสาวย่ากินคนเดียว ถ้าไปกินที่อื่นหรือกินเป็นอะไรอย่างเงี้ยกะซีโบ จะคงจะไม่ทำคลิปแบบกินอย่างเงี้ยเนาะ อืม เดี๋ยว อันนี้กินคนเดียว โอ้ตอนปลาหมึก ปลาหมึกค่ะ ถามว่าน่าเกลียดไหม แล้วแต่คนมอง จริงๆค่ะแล้วแต่คนมอง บางคนที่เขาเป็นคนแบบ ภาคอีสานจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเออการกินบางทีก็ ใช้มือ อะไรเงี้ย อืม บางคนได้กินแล้วก็ดูดมือจ๊บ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 อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนกินเนาะ อืม บางคนก็กินก็แลบลิ้นซะยาวอย่างเงี้ยก็อืม แล้วแต่คนจริงๆบางคนก็ ถ้าเป็นแบบ สไตล์ที่แบบว่าเข้าตาเข้าหมายถึงว่าตัวเองถูกชะตานะบางคนเนี่ย ดูดนิ้วทั้งห้านิ้ว เพิ่นก็โอ้ คือสิแซ่บเนาะค่ะวะอืมอย่างเงี้ย อันนี้ถือว่าถือสตาร์เดียว พอบางคน เบิ่งไปแล้วบ่ถือสตาร์เพราะว่าป้าดิโด กินไปสั่งกระแลบลิ้นลิ้นหยอกลิ้นยาวเพราะว่าเอา ดูดมือเพราะว่า อืม จริงก็ว่าแล้วแต่คนมองแล้วแต่คนชอบจริง อืม แปลว่าคนถูกชะตากับคนไม่ถูกชะตา เหมือน คนถูกชะตากับไม่ถูกชะตาเนี่ยมากินกินด้วยกันเนี่ยอย่างมดวันเนี้ย กินมากับสาวย่าอย่างเงี้ย ที่เขากินเขาดูดทั้งไม้ทั้งมือบ้าที่ตัวเป็นตาแซบนะเพอว่ะเออนี่ถูกชะตา คำบอกถูกชะตา สาวย่ากินเรียบร้อยพับเพียบเรียบร้อยเป็นไงกับป้าที่เธอกินบ่เป็นตาแซบเพราะว่า โอ้ เราต้องพูดว่า บางสิ่งบางอย่างสิ่งเดียวกันแต่มองไม่เหมือนกัน สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการ ให้เกียรติกันไม่เบียดเบียน ไม่พูดทำทำร้ายจิตใจผู้อื่น ใช่ไหมคะเพราะว่าบางครั้งเนาะจริงๆนะ สาวย่านี้ก็ เป็นโรคซึมเศร้าก็ต้องกินยาอยู่ ก็ ก็พยายามไอ้นั่นตัวเอง บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คำพูดของคุณมันอาจจะฆ่าคน ให้ตายเลยก็ได้นะ คนพูดอาจจะไม่คิดอะไร แต่คนฟัง ยิ่ง พูดตอนที่ช่วงเราแย่ๆนะโอ้โห มันเหมือนชีวิต drop ลงเลย เขาพูดบางครั้งเงินทองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไอ้นี่เนาะ แต่กำลังใจอ่ะ มีให้กันดีที่สุด เงินทองสำคัญไหม มันก็สำคัญทั้งนั้นแหละค่ะ อืม แต่ว่าเงินไม่สำคัญก็ไม่ได้เงินก็สำคัญ หรืออาจจะไม่สำคัญแต่มันอาจจะจำเป็นในชีวิต ขาดเงินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเงินมันก็เออ ตอบสนองความต้องการของคุณ แต่บางครั้งคำพูดค่ะคำพูด เราไม่รู้ว่าจิตใจแต่ละคนมันเป็นยังไง เราไม่ควร พูดที่แบบ บางครั้งอย่างเงี้ย คนที่เป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ย คือแบบทุกคนเห็นเขาอาจจะปกติดี ก็เหมือนคนธรรมดาค่ะ จิตใจเขา ข้างในเราไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่ เนี่ยแหละถึงพูดว่าการพูดก็เป็นสิ่งที่สำคัญ คุณคิดได้ทุกอย่าง คุณคิดได้ แต่คุณก็ไม่สมพูไม่สมควรที่คุณจะพูดทุกอย่างอย่างที่คุณคิด แม่นบ่ วันนี้เพิ่นคือมาแนวใดเนาะ สงสัยสิขาดยาบ่ ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงเนาะ อย่าซ้ำเติมกัน ส่วนตัวสาวย่านี่นะ ไม่ช่วยแต่ก็ไม่ซ้ำเติม เพราะทุกวันนี้การที่เราช่วยใครสักคนหนึ่ง แล้วจะต้องมานั่งกุ้มใจ มาเป็นทุกข์กับตัวเอง ไม่หรอกค่ะ เพราะสาวย่าก็รู้ว่าตัวเองก็เป็นโรคที่เป็นแบบซึมเศร้าอะไรเงี้ย แต่ก็พยายามนะคะ พยายามคิดบวก พยายามแบบ อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันก็เหมือนทั่วไปนะ คนทั่วไป แต่ว่าบางครั้งเวลาอารมณ์มันลงอะค่ะ ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากอะไรกับใครแล้วไม่ มันจะมีช่วงอารมณ์ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงแบบทำอะไรก็ไม่สนุกเลย สิ่งที่เคยทำสนุก ไม่สนุก ดูหนังที่เคยชอบ หัวเราะ ไม่ ถึงอย่างหนึ่งก็ โรคนี้เป็นโรคที่อันตรายนะคะจริงๆ ใครมีลูกมีหลานหรือว่ามีญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดก็สังเกตเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม ส่วนตัวสาวย่า พอสาวย่ารู้ อะไรอย่างเงี้ย ก็พบจิต จิตเวช จิตเวชจิตแพทย์ หมอโรคจิตฮะจิตอย่างไร โอ้ตายกินไปพูดใครอ่าฮะ คลิปนี้สาวย่าลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้สาวย่าลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันว่าจะพามากินอะไรอีกนะคะ ขอโทษนะคะ วันนี้บ่นๆไปหน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย